ฮัลโหล test หนึ่งสองสามเอ่อสวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนาน สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ผมขอโทษ ขอโทษที่ผิดคำสัญญา จริงๆผมพิมพ์เอาไว้ใน Discord หรือว่าผมบอกจากสักที่หนึ่งนี่แหละว่าผมจะหายไปประมาณ หกถึงแปด เดือน เพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งกูก็ลืมไปแล้ว แต่ผลปรากฏว่าผมหายไปประมาณปีหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งหรือเกือบสองปี คือเอาง่ายๆว่าผมรู้สึกว่าผมหายไปนานมาก ผมไม่ได้ล้มตายหายจากไปไหนนะครับ ผมก็หยุดทำ YouTube เพื่อที่จะไปทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ชีวิตของผมนั้นดียิ่งขึ้น ซึ่งผลลัพธ์มันก็คือ อืม ก็ ก็ดี แล้วมันก็ไม่ดี ผสมปนเปกันไป Fast forward มาจนถึงตอนนี้ ก็ทำให้ผมตัดสินใจได้ว่า โอเค ผมจะกลับมาทำ YouTube เหตุผลที่กลับมาทำเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะดี ถ้าผมกลับมาทำ YouTube แค่นั้น เป็นเหตุผลที่แบบง่ายๆ simple simple But uh, อยากจะขอพูดอีกครั้งว่าผมขอโทษที่ทำตัวเหลวแหลก แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนรอนานขนาดนี้ But I'm here. So let's start all of this again. แนวคลิปที่ผมจะทำเนี่ย จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ ผมจะหยุดสตรีมก่อน เนื่องจาก my computer is trash and right now my schedule is full of like I don't know like of study of like working and lots of things. I'm trying to clear all of that just to have some free time so I can make sure that I can make a video for you guys. คลิปที่ผมจะทำแนวแรกก็คือจะเป็นคลิปเล่าเรื่องปกติที่ผมอยากเล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ผมอยากจะเล่า คลิปแนวที่สองก็คือคลิปแนวเกม ซึ่งคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆจะรู้ว่าผมเล่นเกม horror เยอะ แต่คลิปที่ผมจะลงผมจะไม่เล่นเกม horror เลยหลังจากนี้ เพราะว่ากูกลัว คืออันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ พูดพูดจริงๆ คือลองไปดูดูไลฟ์เก่าๆได้ คือทุกคนจะเห็นว่าผมไม่ คือกูไม่ได้ act กูกลัวจริง ไอสัตว์กลัวแบบ คือกลัว อืม แล้วก็อาจจะเอาไว้ในอนาคตเกมผีในวันที่ผมมีความกล้าขึ้นมา เกมที่ผมจะเล่นคิดว่าน่าจะเป็น Baldur's Gate ทรี นะครับ เป็นเกมที่มีใครหลายคนอวยมาว่าเป็นเกม The Century of the Year เป็นเกมที่แบบเกิดมาสักครั้งต้องเล่น ถ้าไม่เล่นแล้วตายเนี่ย ถือว่าเสียชาติเกิดอะไรทำนองนั้น ซึ่งผมอยากเล่น จริงๆ กูไม่ได้อยากเล่นเพราะว่าเนื้อหาอะไรพวกนี้เราอยากเล่นสองเหตุผล ก็คืออยากเป็น Goth Girl แล้วก็อยากไปจีบ tomboy แค่นั้นแหละ มีแค่นั้นแหละเหตุผล แต่ว่าเนื้อหามันเยอะ แล้วมันก็เป็นเกมที่แปลกใหม่ดี ผมก็อยากลองเล่นดู ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เล่นแบบว่าจริงๆจังๆอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ผมอยากเล่น ซึ่งอาจจะลองทำคลิปออกมาสักสองสามคลิป ถ้า work ก็ work ถ้าไม่ work ก็ fuck that shit หลักๆมีเท่านี้ครับที่ผมอยากจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปปล่อยออกมา ให้ได้เยอะที่สุดให้ได้ถี่ที่สุด เท่าที่จะทำได้ So yeah, that is all for this clip, and um I love you guys. See you in the next video. Bye bye.
As long as I'm here with you, I'm here with you, I'm here with you. As long as I'm here with you, I'm here with you, I'm here with you. As long as I'm here with you.